สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับเกม Deep Sea Mist นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีกิจกรรมนะครับผมมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ เป็นกิจกรรมนะครับผม Reunion นะครับ Night นะครับผม Countless นะครับ Family Life ครับ เป็นการทำกิจกรรมนะครับ ได้ตัว โรบินนะครับ ระดับ เอส เอส นะครับผม นิโคโรบินนะครับผมนี่ ไปดูตัวของคุณเธอสักเล็กน้อย ดูครับ มาเป็นร่างแยกเลยนะ นี่ไปดูอ่า skill ของเธอนะครับ นี่นะครับ skill ของเธอชื่อว่าโคโลฟูนะครับ Hug Tree นะครับผม ทำ damage นะ attack สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับศัตรูนะครับ เดี่ยวนะครับ แล้วก็จะลดนะครับ damage ศัตรูคนนั้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับ แล้วก็มีโอกาสอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการเปลี่ยนนะครับ อ่า restore นะครับ ก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่มความโกรธนะ เพิ่มเกจความโกรธนะครับ ห้าร้อย หน่วยนะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดครับ สุดยอดครับ จะทำให้กับ คือเกจความโกรธก็เหมือนกับว่าถ้าเกจมันเต็มมันก็จะเพื่อนเราก็จะออก skill อัน อ่า ulti ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือออก ulti กันรัวๆว่างั้นเถอะ นะครับ โคตรโกงนะครับตัวนี้ ถือเป็นตัวที่ดีนะ ใช้ได้เลยนะครับผม ก็มีกิจกรรมนะครับ นี่มันจะมีทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับผม สามารถเข้าไป draw ตรงนี้นะ นี่นะครับ กด draw นะครับ นี่มันจะใช้ตั๋วนะครับ สีแดงนะครับผม ใช้ตั๋วสีแดงนะครับ ในการสุ่มนะครับผม นี่ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบ ตั๋วนะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับ คูณสิบนะครับ สุ่มสิบครั้งนะ ได้สามรอบนะครับผม ตั๋วเขียวผมมี สิบห้า ใบนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มเล่นๆสัก สัก สักสิบครั้งสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ต้องมานะ เพราะว่าถ้าไม่มานี่ ไม่มานี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอัพในนี่ไปเลยนะ นี่ผมรอไว้แล้วนะ ใช้เพชรไปซื้อมาเรียบร้อยนะครับ นี่ awake นะครับผม นี่ พร้อมที่จะทำการ awake นะครับผม ทาง อาร์ พู นะครับ แล้วก็ทาง คอคได นะครับผม นี่ อาร์ พู เตรียมจะเป็นสามดาวแล้ว นี่ นะครับ แล้ว คอคได ก็เตรียมจะเป็นหนึ่งดาวเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดไม่มานะถ้าตัวดีๆไม่มานี่ผม awake เลยนะ ต้องมานะ ไม่มานี่ผมไปแล้วนะ ลุยต่อแล้วนะ พัฒนาทีมต่อแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ จะมาไหม ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นะ แล้วเดี๋ยวเปิดเสร็จนะ ถ้าได้ตัวดีนะ เรามาอัพกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปลงนี่นะ ไปลุยนะครับผมใน Impel Down กันสักเลเวลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเลเวลที่สี่นะครับ ในคุก Impel Down นะครับ นะครับผม เดี๋ยวไปลุยนะครับ ในเลเวลสี่ของ Impel Down กัน แต่เดี๋ยวไปเปิดก่อน ไปเปิดกาชาให้สนุกกันก่อน อ่า นี่ เข้าไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเนี่ย ไอ้ตรง New Year Tech Tech เนี่ย อ่า แล้วก็มาที่ Daily นะครับผม แล้วก็มานี่ Recruit เนี่ยนะ โกเลย ไม่รู้เข้าทางนี้มันจะช่วยอะไรหรอ คงไม่ช่วยอะไรหรอก นะ เพิ่ม เพิ่มกำลังใจกันสักเล็กน้อย มาเลย นิโคโรบิน นิวเวอร์ มา แล้วดูครับ อื้อหือ รอบข้างครับ มีสิทธิ์ได้ครับ เต็มเลยครับ มีเจวานนี่เหรอ หรืออะไรวะเนี่ย มีแฮนค็อกด้วยว่ะ มันมาแล้วเหรอ มันยังไม่มานี่ว่ะ ไอตัวพวกนี้ นี่นะครับ นิโคโรบินนะครับผม อยู่ในโหมดของ Warrior นะ นี่ แล้วดูนะ ไอ้ท่า ulti ของพี่แกเนี่ย ถ้าเกิดเราอัพดาวให้กับนิโคโรบินเนี่ย ดูครับ มันเพิ่ม damage นะครับ ดูครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มความโกรธให้กับเพื่อนนะ ดูดิ โอ้โห ห้าดาวแม่งเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โหดอ่ะ บอกเลยว่าโหดนะ อืม เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็ attack attack เพิ่มนี่ไม่เท่าไหร่ damage ต่อศัตรูเพิ่มไม่เท่าไหร่ ไอเปอร์เซ็นต์เพิ่มความโกรธเนี่ยแหละสำคัญ มันเพิ่มให้เพื่อนทั้งหมดเนี่ยแหละ มันโหดมากๆเลยนะ ไปลุยกันก่อนเลย เดี๋ยวผมจะไปสุ่มทางตัวเขียวก่อนแล้วกัน สักสิบรอบนะครับ ไปครับ รอบนี้ได้ S แน่นอนนะครับผมนี่นะ จับแปดครั้งถัดไปนะครับ อ่า การันตีนะครับ ฮีโร่ระดับ S นะครับ หนึ่งตัว ไปเลย มาดิ อ่ะ มาดิ โอ้โห สีทอง ไม่แดงเหรอวะ โอ้โห มาตัวเดียว มาโถเอ้ย ขี้งกเหลือเกิน ขี้งกเหลือเกิน โอ้โห ดูมาแต่ละตัว อะไรเนี่ย แฟรงกี้ โอ้โห ชอปเปอร์ ชับ ชอปเปอร์ร่าง ร่างแบบเก่ากึก ออกมา โอ้โห ฮอคิน โอ้โห สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาครับ ฮอคคิน ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน โอเค ได้ฮอคคินมาครับ อ่าฮะ ต่อไปเราไปลุยนี่เลย เราไปสุ่มไอ้นี่มาสักสักร้อยทีดีกว่าปะมา ให้มันแบบ ความเกลือมันจงออกไป นะครับ ปัดเป่าความเกลือนะครับ นี่ นี่ เอาตัวไม่ดีออกมาก่อน ตัวดีๆจงมา ตัวดีๆมาแน่ ไม่ดีออกไปแล้ว ดีๆต้องเข้ามา ต้อนรับตรุษจีน ต้อนรับตรุษจีน ขออั่งเปาอะ อั่งเปาแดงๆเนี่ย จัดอั่งเปามาให้พี่หน่อย เป็นตัวดีๆ ไม่ต้องโรบินก็ได้ เอา เอส เอส มา ให้พี่สักสองสามตัว หนึ่ง สอง สาม มัลติแรกครับ ไป สี โอ้โห ทอง สีทอง โอ้โห อันเดียวด้วย โอ้ ลุงฮอกครัตมาทำไม <laughs> ฮอกครัต ลุงฮอกครัตลุงมาทำไมครับ ลุง โอ้โห กัปตันคูโร่ กูจะมีมึงร้อยดาวแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นเศษคุมะห้า โอ้โห ไม่คุ้มเลย โซโลแรงเอ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย เร็ว ตัวอะไรก็ได้ เร็วๆ ออกไปดีกว่าวะ ออก เอาใหม่ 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 แล้วเอาใหม่อีกที นี่ อ่ะ ไป มา เข้าทางนี้มาใหม่อีกทีนึง มาใหม่ อีกที มาเหอะว่ะ ระดับ เอส เอส อ่ะ ตั๋วแดงนะเว้ย เฮ้ย ตั๋วแดง มัลติที่สอง ไป มาไหม อุ้ย สีทองอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย สีทองสามตัว <laughs> มึงมาแน่ อย่างเงี้ย มีตัว S มาแน่นอน โอ้โห บาโทโลมิโอเนี่ยนะ เศษ แต่ตัวมันเก่งนะ โอ้โห เศษ โอ้โห โอ้โห เศษหมดเลย กูถามจริง เฮ้ย มันตั๋วแดงนะเพื่อน เพื่อนครับ เพื่อนครับ ตั๋ว ตั๋วสีแดงครับเพื่อน <laughs> อี เอ โอ้โห โอ้โห จากเย็นๆนี่ร้อนเลย อากาศเย็นๆนี่ทำมันร้อนเลยนะ โอเค มันตีสุดท้ายครับ ไปกันครับ เพื่อนๆ มันตีสุดท้าย เอส เอส ออกมาหน่อยหูวะ โอ้โห แดงมาหน่อย แดง วูนม่วงเลย ถามจริง โอ้โห โอ้ย กูถามจริงๆเหอะ ตัวแดงแม่งเกลือจริงครับ ผมบอกเลยนะ จากที่ผมสุ่มตัวแดงมานะ ไม่เคยได้ตัวดีๆกับเขาเลยครับ มีได้นามิมา ตัวเดียว นามินิเวอร์ ตัวเดียวเองมั้ง อืม ไอที่การันตีอ่ะ การันตีระดับ เอส เอส อ่ะ น่ะ ได้นามิมา นอกนั้นไม่ได้หาอะไรเลย จริง ระดับ S ยังแทบไม่ได้เลยดีกว่า ตัวแดงแม่งเนี่ย ส่วนใหญ่ผมบวกไอระดับระดับ S ผมเนี่ย มาเปิดตั๋ว ตั๋วสีเขียวเนี่ย ได้นะครับ เออ ร้อนเลยไป ไป friendship รี รี recruit เลยไป ไป อีกสักสิบป่ะ กูร้อนแล้ว ไม่ได้อะไรเลย ช่างแม่งละ พอ พอ พอเลย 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 โอ้โห รีคิวต้องสามเซนติพี่ครับ อย่าว่าแต่โรบิน <laughs> อย่าว่าแต่โรบินนิเวอร์เลยครับ แหม ตัวระดับ S ยังไม่ออกเลย โอ้โห แม้แต่เงาของคุณเธอผมก็ไม่เห็น มึงไม่ต้องมาขายของให้กูเลยนะ แหม ลด สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอยเหอะ ไอ้ตูดหมึกเอ้ย นี่เราเราไปอัพเลยครับ ในเมื่อมึงไม่มากูก็ไม่ง้อมึงหรอก เอ้า แต่ว่าได้ฮอว์กินมาเปิดนี่ครับ เปิด เปิด relationship ครับผม เพิ่ม Attack ให้กับ อาร์ พู ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้ครับ อัพให้ อาร์ พู แม่งไปเลย เกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็มาเอาเวให้กับทาง อาร์ พู ด้วยครับ นี่ เป็นสามดาวนะ โอ้โห ดูครับ พลังเป็น ห้าหมื่นหกพัน ครับ กระฉูด กระฉูดแตกครับตอนนี้ อาร์ พู อืม สามดาวครับ อาร์ พู แล้วก็คอกโคได จัดให้คุณเธอไป หนึ่งดาว เรียบร้อย เทพเทพกันไป ไม่มาก็ไม่ง้อหรอกวะ แล้วก็มาเปิดนะครับ อัปเกรดนะครับ นี่ โรบินเหรอ โอ้โห กูเห็นโรบินแล้วกูหงุดหงิดว่ะ โรบินนิวเวอร์ ไอ้สลัดผักเอ้ย มึงหลอกดาวนี่หว่า นี่มึงหลอกดาวนี่หว่า โอ้โห มารับ มารับของรางวัลอะไรกันไปนะครับ โอ้โห โรบิน ไป เดี๋ยวเราไปลุยนี่ครับ อิมเพลดาวนะ เลเวลสี่ครับ ลุยเลยครับ ไม่ต้องอะไรกันมากมายครับ กำลังหัวร้อนครับ กำลังร้อนระอุเลยตอนนี้ ร้อนเลย พี่ร้อนมาเลยตอนนี้ ดูครับ พลังทีม สามแสนสี่ ไปแล้วครับ ไม่ง้อหรอกเว้ย ทีมกูโหดอยู่แล้ว ไม่ง้อก็ได้ ไม่ง้อก็ได้ ตัว เอส เอส ไม่มาก็ไม่ง้อวะ อืม นี่เพิ่งเอาเวกมาทำไมล่ะ อาภูอ่ะ รู้จักเปล่า สามดาวนะ อืม สามดาวม่วงบวกหนึ่งนะครับ จะเอาหรือเปล่า นี่ S S กำลังรอลูฟี่อยู่ ลูฟี่ต้องไปช่วย S ใน Impel Down ตามเนื้อเรื่องนะ โอ้โห สตันเราตายเลยครับ ทางคูทางคุโระนะ กับทางคุโระ โอ้ ใสๆว่ะ ง่ายๆว่ะ ขอโทษ ชิลมากเลยนะ ยังค้างคากับไอ้ ไอ้ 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 ไอ้สามมันติสีแดง ตั๋วแดง สามสิบใบของผมอยู่เลย อืม ดีจริงๆ สงสัยต้องไปเอาการันตีแล้วมั้ง นะ สุ่มสิบครั้ง สุ่มไอ้สิบครั้งอะ สิบรอบอะ สิบมันติอะ มันถึงจะการันตีนะครับ ระดับ เอส เอส หนึ่งตัวนะครับ อืม ผมต้องสุ่มอีกประมาณเจ็ดรอบอะ <laughs> สิบครั้งอีกเจ็ดรอบอะ มันถึงจะการันตีอะ สุดยอดไหม อืม ถ้า ถ้าเพื่อนๆสุ่มตั๋วแดงแล้วได้ตัวดีก็บอก บอกมาในคอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> ให้ผมช้ำใจเล่น เออ สุ่มตั๋วแดงไม่เคยได้ดีๆ โอ้โห เฮ้ย อาภูสามหมื่นแปดแนวหลัง เย็ดเค เย็ดคก เฮ้ย ไอ้เหี้ย สี่หมื่นหก ไอ้สัตว์ อาภู ดูครับ ไม่ต้องง้อก็ได้ ง้อทำไม นี่ ตัวเทพเรามีอยู่แล้ว เทพมากตอนนี้สามดาวอ่ะ ทำไมอ่ะ ปลุกตื่นมาแล้วสามดาวอ่ะ คอโคไดหนึ่งดาวนะ อืม แรงอ่ะ บอกเลยว่าแรงตอนเนี้ยอาภูอ่ะ แรงด้วย บัฟเพื่อนด้วย เอาดิ ทุกครั้งที่อาภูออกอันตินี่ครับ บัฟนะครับ บัฟ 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 แอคแท็กเพื่อนนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเพิ่มแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวต้องไปออกไปดูอีกที ดูดิ มัน เอ็ม วี พี ทุกรอบเลย สี่หมื่นสอง แม่งยังเอาอ่ะ อาภูตอนเนี้ย เอาจัดๆอะบอกเลย ได้หมดทุกย่านน้ำ แข็งด้วยครับ แถวหน้าผมนี่แบบยืนถึกยืนทน ทั้งวันก็ไม่เป็นไร รับตีนได้หมด ออกแล้วครับ โอ้โห ถ้าไม่หลบ นี่หลบนะ หลบตัวหนึ่งนะ หลบตัว หลบตัวหนึ่งแม่งสองหมื่นห้า ดูครับ <laughs> เฮ้ย ถามจริง โหดนี่หว่า สุดยอดว่ะอาฟู นายสุดยอดมาก โอเค เหลืออีกกี่ด่านวะเนี่ย อีกสี่ด่านนะครับ เร็ว ให้มันจบๆกันไป จบๆกันไปใน Impel Down ระดับที่สี่นะครับ เลเวลที่สี่ อีกสี่ด่านนะ นี่ด่านที่ด่านหนึ่งในสี่ด่านสุดท้าย ไอ้คูมะนี่ผมก็อัพนะครับ อุปกรณ์มันเพิ่มมานะ ใส่ดาบนะครับ บวกดูครับ สี่หมื่นหนึ่ง โอ้โห อาภู สี่หมื่นหนึ่ง ดอกเดียวครับ สี่หมื่นเจ็ด ครับ โอ้โห อาภูสามดาว ทุกท่าน จงชื่นชมและชาบู อาภูของผม อื้อหือ ออกมาอีกก็ได้นะ ออกมาเยอะๆเลยนะ อัพ อัพดาวให้แม่งรัวๆเลย อาภูอ่ะ ปั้นแม่งยาวเลยก็ได้เนี่ย เป็นตัวระดับ S ที่ผมว่าปั้นยาวได้นะ ถ้าเกิดแบบไม่ได้เติมนะ ใครสายฟรี โอ้โห สี่หมื่นสี่ครับ เลขที่ออก ห้าหมื่นถ้วนว่ะ โอ้โห โหดมากเลยว่ะ อาภู ยอมเลยอ่ะ เรายอมนายเลยนะ อืม ติดสตันโมเลียด้วย ยังไง ลูฟี่ต่อยไปหนึ่งที โมเลียถึงกับติดสตัน สะดุ้งโหยงกันเลยทีเดียว ลูฟี่บอกปล่อยจิตสังหารที่แบบว่าน่ากลัวออกไปครับ โมเลียเลยแบบว่าตก ตกกระจาย โอ้โห ดู โอ้โห แบบเคลียร์อย่างรวดเร็วอ่ะ นี่ คนเดียว สี่หมื่นสอง อาภูครับ นี่ ด่านบอสว่ะ มา เลเวลที่สี่นะครับผม ด่านบอสนะครับผม โอ้โห นี่ด่านบอสจริงหรือเปล่าเนี่ย ทีมผมนี่อัพไปเยอะแล้วนะ มันเกิน เกิน เกินพลังไปเยอะของ ของด่านนี้ละ อาภูสี่หมื่นครับ แล้วก็ทาชิครับ เรียบร้อย เข้าไปปิดจ็อบ โอ้โห งดงาม งดงาม สี่หมื่นเจ็ดไปเด้ โอ้โห ทำ damage ประมาณห้าหมื่นอะ คนเดียวเลยอะ แคสแมนอาภู หนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาครับ ยุคที่เลวร้ายที่สุด ร่วมกับลูฟี่และโซโล อืม โหดจัด ประหลัดบอก จริงๆ นะครับ ก็จบกันไปนะครับ อี พี นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงนะ อี พี หน้านะครับ มาสุ่มกันต่อ ตั๋วแดง เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ สักห้าสิบตั๋ว แล้วมาสุ่มแม่งเลย ห้าอันติ ดูนี่มันจะได้ไหมหืม มันจะได้ไหม เอส เอส มันจะออกสักตัวไหม ให้กูเนี่ย เออ ตุ่มสัวแดงทีเดียวไม่เคยได้เลย ตุ่มสูสุ่มตัวเขียวออกเยอะกว่า ตุ่มสัวแดงอะ <laughs> จะบ้าเหรอ เออ ตัวแดงมันต้องเลทออกเยอะกว่าสิวะ นะ ก็โอเคครับ ยังไงทีมผมก็ลงตัวแล้วแหละนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ก็สนุกขำๆกันไปนะครับ ก็ยังไงใครชอบนะครับ สำหรับ ช่องเล็กๆนะครับ อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนก็สามารถกดติดตาม Subscribe กันได้นะครับผม ลงคลิปทุกวันนะครับ เล่นหลายเกมมากตอนนี้นะครับผม ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ